นี่ครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู นะฮะการใช้ สารเคมีนะครับกำจัดแมลงนะครับ กำจัดแมลงเพลี้ยไฟนะครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะฮะ ตัวนี้เป็นเกล็ดนะครับแล้วผมมาผสมนะครับ ผสมกับน้ำ เนี่ยฮะขาวๆเนี่ยขาวๆขุ่นๆเนี่ยครับ5ขวดนะครับก็ ผสมได้5ถังนะครับถัง200ลิตรนะครับถังละขวด ผสมไว้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดนะฮะอันนี้พรุ่งนี้จะฉีด ส่วนอันนี้เป็น ฮิวมิกนะฮะฮิวมิกฟูวิกนะฮะ เป็นสารปรับปรุงดินนะครับ ช่วย ให้ข้าวนะครับต้นข้าวเนี่ย ดูดซับ ธาตุอาหารไปใช้ได้เต็มที่นะฮะอันนี้ผมทดลองนะอันนี้จะเป็นดำๆเนี่ยครับ5ขวดเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวจะทดลองใช้ดู นะฮะฉีดคู่กันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ สั่งทางเน็ตมา450 บาทนะฮะอันนี้360หรือ80จำไม่ได้นะครับ ก็2อย่างก็ยังไม่ถึงพันนะครับ นี่ก็ ฉีดได้เยอะนะครับเนี่ย5ถังก็ อย่างน้อยก็20ไร่นะครับ เดี๋ยวก็ลองใช้แล้วก็เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูนะครับมันเป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่ง นะครับของเกษตรกรนะครับ เนี่ยฮะ นอกจากการใช้สารเคมีนะครับเดี๋ยวผมมีวิธีจะบอก นะฮะ ส่วนใหญ่เราจะดูยี่ห้อนะครับยี่ห้อสินค้านะครับแต่จริงๆแล้วเขาให้ดูตัวนี้ชื่อสามัญนะครับนี่ฮะ ชื่อสามัญยานะครับ อย่างตัวนี้ครับอีมาเมตินเบนโซเอตนะครับให้ดูชื่อยาเวลาใช้นะครับ ส่วนใหญ่เกษตรกรจะดูแต่ยี่ห้อเขาจะจำแต่ยี่ห้อซึ่งยาตัวนี้อาจจะมีหลายยี่ห้อนะครับอันนี้อย่างหนึ่งครับอย่างที่สองก็คือ ให้ดูกลุ่มยานะครับเนี่ย ลักษณะกลุ่มยากลุ่ม6อันนี้เป็นกลุ่ม6นะครับ มันมีหลายกลุ่มนะครับ20กว่ากลุ่มนะครับผมจำไม่ผิดนะฮะ20-30 กลุ่มนะประมาณนี้ครับ นะฮะ ให้ใช้สลับกันนะครับอย่าซ้ำสมมุติเราฉีดครั้งที่1เนี่ยใช้กลุ่ม6ครั้งที่2ก็จะให้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ บางทีส่วนใหญ่เกษตรกรไม่รู้นะครับก็จะซื้อยาก็จะซื้อแต่แบบ ใช้ยี่ห้อนี้นะฮะ หรือพอคนนั่นหน่อยพอรู้หน่อยก็จะดูแต่นี้ แต่ยาสารบางตัวเนี่ยมันอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับอย่างกลุ่ม6นี่มีหลายตัวซึ่งมีอะไรมั่งผมก็ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับไม่รู้ครับเพราะว่าไม่ได้ศึกษาทางด้านนี้มานะฮะ เนี่ยให้ดูกลุ่มยาตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องไม่ซ้ำกันนะครับคือถ้าซ้ำก็เหมือนยาตัวเดิมเพราะว่า พวกแมลงพวกหนอนก็เขาก็มี สร้างภูมิต้านทานถ้าเราฉีดไปมันก็จะไม่อยู่นะครับ ก็ต้องสลับกลุ่ม ที่เขาบอกสลับยาสลับยา คือบางทีเราดูแต่ตัวนี้ บางทีมันอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้กลุ่ม6นี่ครับอันนี้ก็อีกตัวนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยชื่อการค้านะครับอีมาเมตินเบนโซเอต 5G อันนี้คือชื่อการค้านะครับแต่ชื่อสามัญชื่อตัวก็ตัวเดียวกันกับ ตัวเมื่อกี้นะครับเนี่ยเป็นกลุ่ม6เหมือนกันนะครับถ้าเราครั้งที่แล้วใช้ตัวนี้ครั้ง2ใช้ตัวนี้ก็คือประสิทธิภาพมันก็ จะน้อยลงครับเพราะว่าพวกหนอนแมลงก็มีความต้านทานนะครับ เราต้องย้ายเปลี่ยนกลุ่มนะฮะเปลี่ยนตัวสารนะฮะ นี่ตัวนี้อาชีทามิพิษ นะฮะตัวนี้ครับ ชื่ออาชีทามิพลิต เนี่ยครับอันนี้เป็นอยู่กลุ่ม4นะฮะคนละกลุ่ม นะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาก็เดี๋ยวจะฉีดสลับกันกับ ตัวเมื่อกี้นะครับนะฮะสลับกัน นะฮะกลุ่ม4เห็นไหมครับให้ดูตรงนี้ด้วยนะฮะกลุ่ม4เพราะว่า หนอนแมลงสร้าง ภูมิต้านทานกับตัวที่ผ่านมาก็แต่ตัวนี้ยังไม่เคยก็ มันก็ยังสร้างไม่ได้นะครับก็คือประสิทธิภาพก็จะ ดีขึ้นนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ฮอร์โมนนะครับ ส่วนใหญ่ เกษตรกรมักเรียกฮอร์โมนนะครับแต่จริงๆคือ นะตัวนี้ เป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับเนี่ยฮะ ดูตัวนี้นะครับมันเป็น แมกนีเซียมแคลเซียมนะครับเนี่ยธาตุอาหารรองนะครับ ดูนะธาตุอาหารรองเนี่ยแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ปริมาณไม่เยอะนะครับ 2% กับ 1.5 นะครับ เหล็กตัวก็คือเป็นอันนี้ฮะเป็นธาตุอาหาร เสริมนะฮะ เหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอน แล้วก็อีกตัวคือ อ่านไม่ชัดนะฮะเนี่ยพวกนี้เป็นธาตุอาหารเสริมนะครับจะไม่เยอะนะครับดูเปอร์เซ็นต์นะฮะ 0.0 จุดทั้งนั้นไม่เยอะครับมีธาตุอาหารรองเนี่ยอาจจะมี 2% 1.5 นะครับ ของพวกนี้คือจริงๆแล้ว พืชใช้ไม่เยอะนะครับ เอาไปใช้ไม่เยอะไม่เหมือนธาตุอาหารหลักนะครับที่ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอันนี้จะใช้เยอะ แต่พืชจำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้น้อยก็จริงแต่จำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อย ให้ใช้พืชใช้กันนะจริงๆตรงนี้พืชต้องใช้นะใช้น้อยแต่ต้องใช้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็อันนี้ก็คือซิงค์นะครับ ก็คือสังกะสีธาตุสังกะสีนะฮะ เนี่ยครับอันนี้ก็มีไม่เยอะครับแต่ต้องมีต้องใช้นะครับ เนี่ยตัวนี้คือ สังกะสีนะครับ อันนี้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครับส่วนใหญ่ก็จะเรียกฮอร์โมนนะฮะ เกษตรกรจะเรียกฮอร์โมน